ล่าสุดนะครับตำนานอย่างพอล สโคนะครับก็ได้ออกมากล่าวชื่นชมเจ้าหนูการ์นาโชไว้ว่า การ์นาโชเนี่ยมีลักษณะเดียวกันเหมือนกับโรนัลโดตอนหนุ่มเลยนะ เขาเป็นคนที่มีความตรงไปตรงมานะครับแล้วก็เลี้ยงบอลในแนวรับได้ตลอดเวลาเขาเป็นคนที่สุดโต่งสามารถไปได้ทุกที่ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถคาดเดาได้นะครับเขาสามารถเข้ามาในช่วง ยี่สิบ หรือ สามสิบ นาทีสุดท้ายแล้วก็เป็นคนที่มีลูกเล่นหลายรูปแบบนะครับมองไปแล้วก็การ์นาโชเนี่ยมีลักษณะเหมือนกันกับโรนัลโดตอนหนุ่มเลยครับที่สมัยพอสโคนั้นเคยเล่นกับโรนัลโดนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับที่ทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะปล่อยเจ้าตัวนี้ออกในช่วงซัมเมอร์นะครับในราคา สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับและมีข่าวแว่วๆออกมาว่าเจ้าตัวนั้นเริ่มที่จะไม่มีความสุขในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับและเจ้าตัวนั้นพร้อมที่จะทำทุกอย่างนะครับเพื่อให้สโมสรนั้นประสบความสำเร็จนะครับไม่ว่าเจ้าตัวจะอยู่ตำแหน่งไหน จะเป็นตัวสำรองหรือจะตัวจริงอะไรก็ช่างนะครับและตอนนี้เจ้าตัวนั้นก็พร้อมที่จะจากสโมสรเราไปแล้วครับ ต่อมานะครับเทนฮากจะเอายังไงกันดีนะครับเมื่อมีนักเตะทั้งเจ็ดคนอาจจะไม่ได้ลงช่วยแมนยูในนัดที่เจอกับบาร์เซโลนานะครับซึ่งนักเตะทั้งเจ็ดคนมีชื่อดังนี้นะครับ หนึ่ง ลิซานโด มาร์ติเนส สอง สกอตต์ แม็กโทมิเน สาม ซาบิเซอร์ สี่ ดอนนี่ ฟาเดเบก ห้า คริสเตียน อีเล็กเซน หก อันโตนีและ เจ็ด อองโตนี มาซิยาวนะครับซึ่งนักเตะทั้งเจ็ดคนที่กล่าวมานี้อาจจะไม่ได้ลงช่วยแมนยูในนัดที่พบกับบาร์เซโลนานั่นเองนะครับจะเอายังไงกันดีครับบอส ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับที่มีกูรูหรือนักวิเคราะห์บอลหลายคนเนี่ยต่างก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันว่าการจากไปของโรนัลโดทำให้มาคัสแรชฟอร์ดนั้นเล่นดีขึ้นทำให้ซานโชนั้นเล่นดีขึ้นทำให้การ์นาโชนั้นเล่นดีขึ้นหรือภาพรวมๆนะครับก็คือนักเตะแมนยูทุกคนเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเลยตั้งแต่โรนัลโดจากไปนั่นเองนะครับโอ้สงสารเฮียกันเหมือนกันนะอะไรอะไรก็ลงที่เฮียนะ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเบนนี่แมคคาร์ธีนะครับที่มีกูรูหรือนักวิเคราะห์บอลหลายๆคนนะครับได้ออกมากล่าวชื่นชมไว้ว่าการมาของเขาเนี่ยเขาเป็นโค้ชกองหน้าเขาช่วยให้แรชฟอร์ดเนี่ยเก่งขึ้นมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเขายอดเยี่ยมมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นการทำลูกโหม่งไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงบอลไม่ว่าจะเป็นการยิงประตูนะครับซึ่งเบนนี่แมคคาร์ธีเนี่ยทำได้ดีมากและก็เทนฮากก็ยังยกย่องให้แมคคาร์ธีเนี่ยเป็นโค้ชกองหน้าที่ยอดเยี่ยมด้วยนะครับสุดยอดมากนะแมคคาร์ธีต่อมานะครับก็เป็นข่าวของอีลอน มัสก์นะครับที่เจ้าตัวนั้นรอฉวยโอกาสนะครับและมีข่าวออกมาว่าเจ้าตัวนั้นได้ยื่นข้อเสนอไปในราคา สี่จุดห้า ล้านปอนด์นะครับและก็ข้อเสนอออปชั่นต่างๆเนี่ยทำให้พวกตระกูลเกลเซอร์นั้นพอใจ เหมือนข้อเสนอของอีลอน มัสก์จะเป็นประมาณว่าถึงแม้เขาจะซื้อสโมสรไปแล้วแต่พวกเกลเซอร์ก็ยังมีหุ้นอยู่นะครับเหมือนประมาณว่ากินเป็นรายปีกินเป็นรายเดือนกินเป็นรายสัปดาห์กินเป็นรายวันนะครับซึ่งทำให้เกลเซอร์นั้นพอใจนะครับและอีกอย่างอีลอน มัสก์ก็เป็นคนร่วมบ้านร่วมประเทศเดียวกันกับพวกเกลเซอร์ด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของท่านชีคนะครับที่เจ้าตัวนั้นได้ออกมาเฉลยแล้วว่าเจ้าตัวนั้นจะพยายามปิดดีลนี้ให้เร็วที่สุดนะครับและจะไม่ให้พลาดอย่างแน่นอนเพราะเจ้าตัวก็เป็นสาวกปีศาจแดงเหมือนกันนั่นเองนะครับและประเด็นก็คือท่านชีคเนี่ยเขาจะเสนอในราคา หกพัน ล้านปอนด์นะครับเพื่อซื้อทุกอย่างเกี่ยวกับเกลเซอร์ถ้าซื้อเสร็จแล้วเกลเซอร์จะไม่มายุ่งวุ่นวายเลยครับก็ซื้อซื้อแล้วไปเลยนะเหมือนเกลเซอร์ก็ไม่มีประโยชน์อะไรและเกลเซอร์น่ะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชอบท่านชีคเนาะเพราะเขาก็อยากมีบทบาทในสโมสรเหมือนกันก็แบบอยากกินปันผลเป็นรายปีรายวันรายสัปดาห์รายเดือนนะครับก็จะแตกต่างกับอีลอน มัสก์นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเซอร์จิมนะครับที่เจ้าตัวนั้นพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมานะครับและตอนนี้เจ้าตัวนั้นก็ได้ติดต่อไปกับธนาคารยักษ์ใหญ่ของสหรัฐนะครับเพื่อที่จะกู้เงินออกมาซื้อนะครับ พวกกุนซือพวกนักวิเคราะห์หลายๆคนก็ได้วิเคราะห์มาว่า เซอร์จิมเนี่ยเขาเป็นคนเมืองแมนเชสเตอร์นะเขาก็อยากซื้อสโมสรแห่งนี้เขาไม่อยากให้คนที่ไม่ใช่เมืองแมนเชสเตอร์มาเป็นเจ้าของนั่นเองนะครับโอ้ยดื้อมากเลยนะท่านเซอร์ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเดวิดเบคแฮมนะครับที่มีหลายคนที่จะซื้อสโมสรแมนยูนะครับได้ติดต่อขอความช่วยเหลือจากเบคแฮมแต่ประเด็นก็คือคนที่ติดต่อมาทั้งหมดนั้นเบคแฮมนั้นได้ปฏิเสธไปทั้งหมดนะครับเพราะเขาไม่อยากจะช่วยหรือเขาไม่อยากจะเข้าไปยุ่งนะครับเขาแบบประมาณว่าปวดหัวนะอย่ามายุ่งกับกูอะไรประมาณนี้นะ <laughs> ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของซาบิเซอร์นะครับที่มีข่าวมาว่าทางบาเยิร์นมิวนิกอาจจะปล่อยซาบิเซอร์ขายในช่วงซัมเมอร์นะครับขายให้ผีอย่างถาวรเลยนะครับและตอนนี้ซาบิเซอร์ก็ออกมาเหมือนจะออกมาพูดว่าเขาชอบเมืองแมนยูมากเลยนะเขาชอบโอลด์แทรฟฟอร์ดเขาชอบลงเล่นที่นี่เขาชอบเตะที่นี่นะครับโอ้ยอยู่เถอะอยู่เถอะ ต่อมานะครับก็ขอแสดงความยินดีกับดาบิด เดเคอา ด้วยนะครับที่เจ้าตัวนั้นได้เก็บ clean sheet ไปแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด clean sheet นะครับเท่ากับปีเตอร์ชไมเคิลนะครับและตอนนี้เจ้าตัวก็ได้ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครบสี่ร้อยนัดแล้วครับเหลืออีกหนึ่ง clean sheet เท่านั้นเจ้าตัวนั้นจะเป็นมือประตูที่เก็บ clean sheet ได้มากที่สุดของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับ ต่อมานะครับก็มีข่าวแว่วๆออกมาว่าทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจในตัวเปาโลดิบาล่านะครับและพร้อมที่จะฉีกสัญญาในราคา ยี่สิบ ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อดึงดิบาล่าเข้ามาร่วมทีมให้ได้นั่นเองครับ ต่อมานะครับก็ขอ happy birthday คริสเตียนอีริกเซนนะครับที่เจ้าตัวนั้นมีอายุครบ สามสิบเอ็ด ปีบริบูรณ์แล้วนะครับ ขอให้เจ้าตัวนั้นหายจากอาการบาดเจ็บ และกลับมาช่วยทีมให้เร็วที่สุดนะครับ และก็ขอให้เจ้าตัวนั้นมีความสุขในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดมากๆสำหรับเราสาวกปีศาจแดงนะครับ ก็ขอร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์นะครับ ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงต่อไปนะครับ เพราะเราคือสาวกปีศาจแดงครับผม